ช่วงกบจูเนียร์ปี แปด Teen Age Create ไทย ขบวนผลงานนับร้อยของเด็กไทยหัวใจสารคดี เดินทางมาถึงณกองบัญชาการกบนอกกะลาจากทั่วทุกภูมิภาคหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
มาจากไหนคะ ลพบุรีค่ะ โอ้ มาจากลพบุรีเลย
แล้วเรามีความคาดหวังยังไงบ้างกับการประกวดครั้งนี้
ก็ทุ่มเทกันทุกคนเลยค่ะ ก็อยากจะได้ อยากจะเข้ารอบ
หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของเหล่าทีมงานทีวีบูรพาและกบนอกกะลา ที่จะต้องมาเฟ้นหาผลงานสารคดี ยี่สิบสี่ ทีมสุดจี๊ดที่จะขยี้ใจกรรมการได้มากที่สุด คือตอนเริ่มกับตอนจบมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึก
ไม่ถึงอะ
ถ้าเราเลือกเขาเราก็จะพัฒนาเขาต่อไป
สัปดาห์หน้ามาติดตามบรรยากาศการคัดกรองผลงานของเหล่าคณะกรรมการ จะเข้มข้นดุเดือดขนาดไหนห้ามพลาด
รูปแบบการนำเสนอนั้นมันต้องไปสร้างสรรค์ประเทศชาติด้วย
สนับสนุนความคิดนอกกรอบโดย